โอเค สวัสดีครับ กลับมากับการ เอา DAX ไปเข้าศูนย์อีกแล้วนะครับ วันนี้ DAX ของเราก็วิ่งไปได้ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตรแล้วนะครับ น่าจะประมาณสักหกเดือนเนาะ ไม่ถึงดี แต่ว่าเราก็จะเพิ่มเป็นขาตั้งคู่นะครับ ซึ่งเดิมมันไม่มีนะครับ ขาตั้งคู่ไม่มีก็เลยสั่งมานะ ประมาณ สองพันสองร้อย บาท ยี่ห้อก็เป็น Moto Skill นะครับ จาก Shopee นะครับ สิ่งที่ให้มาก็คือมีพวกขาตั้งสปริงแล้วก็ อะไหล่บางชิ้นนะ ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่ามันติดตั้งยังไง เดี๋ยวจะให้ที่ศูนย์ Honda ใกล้บ้านนะครับ จัดการติดตั้งให้แล้วก็จะไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งตัวขาตั้งคู่กันนะครับ น้ำหนักคือหนักมาก แต่ไม่มีคู่มือมาให้นะครับ ไม่มีคู่มือการประกอบมาให้ด้วย คิดว่าช่างเขาน่าจะสามารถสามารถทำได้นะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปที่ศูนย์ Honda แล้วก็ให้เขาช่วยติดตั้งตัวนี้ให้แล้วกันนะครับ โอเค อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ยังเดิมๆนะครับ รถเดิมๆ มีเพิ่มมาแค่ตัวตะแกรงด้านหลัง แล้วก็ตะแกรงด้านหน้า แล้วก็เป็นตัวกันรอยถังปกตินะครับ อ่า สีน้ำเงิน DAX ตัว Tamiya ครับ ตัวนี้คือใช้ดีนะ ผ่านมา ห้าเดือน ห้าเดือน โอ้โห ผมชอบมากเลยครับ ขับทุกวันนะครับ ไปซื้อของก็จุกกระจิก เออ มันเล็กบางเบาดีครับ รถโอเคเลยนะครับ การสตาร์ทการอะไรก็เหมือน เหมือนมีตื้อๆนิดหน่อยนะ เนี่ยกว่าจะติดแต่แต่โดยรวมคือ เออ เริ่ม เริ่มชินแล้วก็ เริ่มสนุกครับ เริ่มสนุกกับการขับรถเกียร์ เมื่อก่อนเป็นออโต้ก็บิดอย่างเดียว นะ ไปเราไปติดตั้งตัวชุดขาตั้งกันดีกว่า ไปเดี๋ยวมาดูทีหลังว่าจะเป็นยังไง นะครับ โอเค
เอาละครับ แล้วก็เรียบร้อยนะครับ นี่เรากลับมา จากการไปใส่ขาตั้งคู่แล้วนะฮะ นี่รถก็จะ ยกลอยขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับล้อหลังก็จะ ลอยแง่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ การ service การหมุนล้อก็ง่ายขึ้นครับนี่แจ๋วจริงๆ ฉีดสเปรย์โซ่อะไรก็ได้ แต่ล้าง <laughs> ยังไม่ล้างก็ยังเปื้อนอยู่นะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับการติดขาตั้งคู่นะครับ วันนี้ก็จะเป็นโดยประการฉะนี้นะครับ ไม่ยากครับประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ ชั่วโมงหนึ่งก็ให้ช่างเขาใส่ให้นะฮะสวยงามนะครับขาตั้งคู่ นี่มีตัวหนุน ดีมากเลยนะครับ ดีมากเลย รถก็จะ ลอยขึ้นมาอย่างนี้ นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามดูนะครับวันหลังเดี๋ยวจะมารีวิวอย่างอื่นอีกแล้วกันนะครับ ถ้ามีการติดตั้งเพิ่มขึ้น วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากและลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ